สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาการงานอาชีพนะคะ เราเรียนเรื่อง เรามาทบทวนนะคะ งานดูแลบ้านบริเวณบ้านนะคะ และเครื่องใช้ในบ้านนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก ในครอบครัวนะคะ ในหน่วยงานบ้านก็จะมีประเภท ของงานบ้าน ประโยชน์ของการทำงานบ้าน การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะ งานบ้านนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เป็นการดูแลรักษาบริเวณบ้าน เครื่องใช้ในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ ในแต่ละห้องจะมีสิ่งของเครื่องใช้ ต่างๆกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ห้องนะคะ จะมี ห้องอะไรบ้างนะคะมาดูที่สีเขียวนะคะ สีเขียวตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะต้องมีเตียงนอน หมอนผ้าห่ม นะคะ หมอนผ้าห่มตู้เสื้อผ้านะคะ ต่อมาสีชมพูนะคะเป็นห้องรับแขกนะคะ เก้าอี้รับแขกนะคะ โต๊ะวางของนะคะ แจกันดอกไม้นะคะ ต่อมานะคะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะมีเตาปรุง อ่างล้างผักผลไม้ อ่างล้างจาน ตู้กับข้าว ตู้เย็นนะคะ ต่อมาห้องอาหารนะคะ ก็จะมีโต๊ะอาหาร เก้าอี้นะคะ ที่ใช้สำหรับรับประทานอาหารนะคะ อ่านะคะ ต่อมานะคะจะเป็น ประเภทของงานบ้านนะคะ งานบ้านที่นักเรียนรู้จักนะคะ ก็จะมีกวาดขยะ เช็ดถู ทิ้งขยะ รดน้ำต้นไม้ ถูบ้านนะคะ งานพวกนี้นะคะเป็นงานดูแลนะคะ เป็นงานดูแลบ้านนะคะ ทั้งกวาด เช็ด ทิ้ง รด ถู จะเป็นงานดูแลบ้านนะคะ ต่อมานะคะ งานอำนวยความสะดวกนะคะ งานอำนวยความสะดวก ให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ อาหารรีดผ้า ซักเสื้อผ้า จัดโต๊ะอาหาร ทำอาหาร ล้างจาน งานพวกนี้เป็นงานอำนวยความสะดวก ให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่านักเรียนมาช่วยกันคิดนะคะคุณครูมีคำถามนะคะหนึ่งคำถาม อ่าถ้าบ้านเรานะคะสกปรกไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอาศัยหรือไม่ อ่านะคะให้นักเรียนตอบด้วยนะคะ อ่าเยี่ยมมากค่ะไม่น่าอยู่อาศัยนะคะ อ่า ต่อมานะคะนักเรียนจะทำอย่างไรให้บ้านน่าอยู่อาศัยนะคะ นักเรียนจะคิดตรงกับที่คุณครูคิดไหมคะ อ่า เราก็จะต้องกวาดบ้านถูบ้านเก็บของให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่านะคะ อ่า ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมี หาให้นักเรียนทำนะคะ อ่า ไปฝึกหัดหน้าที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นนะคะ จากจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็อยู่ที่เด็กสองคนนะคะผู้หญิงผู้ชายนะคะเขาจะช่วยทำความสะอาดบ้านหรือจัดเก็บบ้านโดยเดินผ่านดาวนะคะมีแค่หนึ่งเส้นทางนะคะที่ ถูกต้องนะคะ จนมาถึงบ้านนะคะสิ้นสุดที่รูปบ้านนะคะ ไม่ยากนะคะ มีอีก มีอีกหนึ่ง หน้านะคะ หน้านี้นะคะเป็นการ จับคู่ภาพนะคะให้มาสัมพันธ์กันก่อนทำ แล้วก็หลังทำนะคะหน้าที่แปดนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะเป็นการนำตัวเลขนะคะการนำตัวเลขนะคะเติมตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาเติมให้ตรงกับบ้านนะคะบ้านหลังที่หนึ่งเป็นงานดูแลบ้านนะคะ บ้านหลังที่สองเป็นงานอำนวยความสะดวกบ้านนะคะให้นักเรียนดูภาพให้ดีๆแล้วก็จำแนกภาพให้ถูกต้องนะคะ มีสามหน้านะคะ ไม่เยอะนะคะหวังว่านักเรียน จะ ทำถูกและก็เข้าใจนะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมช่วยผู้ปกครองนะคะ แบ่งเบาภาระผู้ปกครองในการทำงานบ้านนะคะให้แก่พ่อแม่นะคะช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะ คุณครูหวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะ ช่วยให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ เข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สู้ๆนะคะโควิดนี้นะคะเราจะต้องผ่านมัน ไปให้ได้ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสวัสดีค่ะ